จังหวัดระยองจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานเปิดกิจกรรมโดยมีประชาชนจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจกันเก็บขยะทำความสะอาดพื้นที่ชายหาดลานหินขาวชายหาดแม่รำพึงตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยองโดยร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงามบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความตั้งใจของผู้ที่เข้าร่วมซึ่งต่างพร้อมใจกันทำความดีด้วยหัวใจเพื่อร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแสดงออกถึงความจงรักภักดีตลอดจนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนายกัญชัยได้กล่าวว่ากิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเท่านั้นแต่ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสร้างความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนให้รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระยอง